วันนี้ประธานกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.ร้องขอให้มวลชนนปช.ติดตามข้อมูลข่าวสารอย่างระมัดระวังค่ะหลังจากคุณขวัญชัยไพรพนาหรือคุณขวัญชัยสาราคำแกนนำคนเสื้อแดงจังหวัดอุดรธานีถูกลอบยิง แพทย์โรงพยาบาลเอกอุดรเปิดเผยอาการของนายขวัญชัยสาราคำแกนนำคนเสื้อแดงจังหวัดอุดรธานีและประธานชมรมคนรักอุดรที่ถูกลอบยิงในบริเวณบ้านพักบาดเจ็บกระสุนทะลุต้นแขนขวา1นัดอีก1นัดฝังในบริเวณขาขวาแพทย์ผ่าตัดนำกระสุนออกอาการปลอดภัยแล้ว กล้องวงจรปิดบันทึกภาพรถกระบะวีโก้ขับไปจอดบริเวณรั้วบ้านของนายขวัญชัยก่อนใช้อาวุธปืนกราดยิงเข้าไปในบริเวณบ้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 4 ตั้งปมสังหารหลายประเด็นและคาดว่าคนร้ายมีมากกว่า3คน การตรวจสอบที่เกิดเหตุพบปลอกกระสุนตกอยู่บริเวณรั้วด้านนอก42ปลอก กระจกผนังและหลังคาบ้านเสียหายขณะที่คนงานให้การว่าได้ยินเสียงปืนดังขึ้น3นัดก่อนที่ผู้ก่อเหตุจะกราดยิงบริเวณหน้าบ้าน ตำรวจภูธรเมืองหนองคายตั้งด่านสกัดจับบริเวณแยกบายพาสสะพานมิตรภาพไทยลาวแต่ขณะนี้ยังไม่พบรถต้องสงสัย ทางด้านนางธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานนปช.กล่าวถึงเหตุลอบทำร้ายนายขวัญชัยในงานแถลงข่าวนปช.และย้ำให้มวลชนนปช.ระมัดระวังการรับข่าวสารที่อาจจะนำไปสู่สถานการณ์ความวุ่นวาย อีกด้านหนึ่งเวทีของเครือข่ายธุรกิจเอกชน 7 องค์กรวันนี้ประกาศยุติบทบาทความเป็นคนกลางเพื่อที่จะหาทางออกให้กับประเทศในการปฏิรูปประเทศนะคะโดยระบุว่าที่ผ่านมาข้อเสนอขององค์กรภาคธุรกิจไม่ได้รับการตอบรับและมีความเคลื่อนไหวจากองค์กรสื่อ 4 องค์กรนะคะวันนี้ได้ออกแถลงการประณามการประกาศใช้พรกฉุกเฉินเพราะว่าอาจจะนำไปสู่การลิดรอนเสรีภาพสื่อค่ะ วันนี้สมาคมนักข่าวนักหนังสือพิมพ์แห่งประเทศไทยสมาคมนักข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยสภาวิชาชีพข่าววิทยุและโทรทัศน์ไทยและสภาการหนังสือพิมพ์แห่งชาติมีความเห็นร่วมกันว่าการประกาศใช้พรกฉุกเฉินของรัฐบาลอาจนำไปสู่การออกข้อกำหนดที่เป็นการลิดรอนสิทธิเสรีภาพสื่อมวลชนซึ่งขัดต่อบทบัญญัติรัฐธรรมนูญและสร้างความขัดแย้งให้สังคมมากขึ้น แถลงการระบุด้วยว่าหากผู้ใช้อำนาจไม่มีความสุจริตและเที่ยงธรรมจะก่อให้เกิดการรับข่าวสารเพียงด้านเดียวอันเป็นการปิดหูปิดตาประชาชน อีกด้านหนึ่งนะคะเครือข่าย 7 องค์กรภาคเอกชนประกาศยุติบทบาทการทำหน้าที่คนกลางประสานงานระหว่างรัฐบาลกับกลุ่มกปปส.เพราะเห็นว่าข้อเสนอของภาคเอกชนที่ผ่านมาไม่ได้รับการตอบรับเท่าที่ควร นอกจากนี้นายอิสระว่องกุศลกิจประธานกรรมการหอการค้าไทยคาดว่าการประกาศพรกฉุกเฉินจะส่งผลกระทบต่อภาพลักษณ์ของประเทศไทยในสายตาต่างชาติกระทบกับจำนวนนักท่องเที่ยวรวมถึงการลงทุนใหม่ๆที่จะเข้ามาและหวังให้คู่ขัดแย้งสองฝ่ายหันมาเจรจากัน ขณะที่นางธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานกลุ่มแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปช.แถลงสนับสนุนการประกาศพรกฉุกเฉินของรัฐบาลเพราะเห็นว่าการประกาศใช้พรกฉุกเฉินจะเป็นการหยุดความรุนแรง